โรงเรียนโพธิสารพิทยากรกรุงเทพมหานคร เป็นโรงเรียนมัธยมศึกษาแบบสถานศึกษาที่เปิดการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 เป็นโรงเรียนที่มุ่งเน้นจัดการศึกษาตามแนวทางจัดการศึกษาเพื่อเตรียมสู่อาชีพ มีคุณภาพตามมาตรฐานสากล และมีคุณธรรมจริยธรรม จึงได้มีการจัดหลักสูตรที่หลากหลาย
แล้วหลักสูตรโรงเรียนมีอะไรบ้างครับ
หลักสูตรโรงเรียนของระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น ห้องเรียนหลักสูตรนานาชาติ International Program ห้องเรียน English Program ห้องเรียน Intensive English Program ห้องเรียนวิทยาศาสตร์เทคโนโลยี Robot Program ห้องเรียน General Program หลักสูตรโรงเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย ห้องเรียนแผนการเรียนเตรียมแพทย์ ห้องเรียนแผนการเรียนเตรียมเภสัชสหเวช ห้องเรียนแผนการเรียนเตรียมวิศวะ ห้องเรียนแผนการเรียนเตรียมสถาปัตย์ ห้องเรียนแผนการเรียนเตรียมวิทย์คอม ห้องเรียนแผนการเรียนเตรียมนิติรัฐศาสตร์ ห้องเรียนแผนการเรียนเตรียมนิเทศ ห้องเรียนแผนการเรียนเตรียมศิลปกรรม ห้องเรียนแผนการเรียนเตรียมบริหารธุรกิจ บัญชีและการบริการ ห้องเรียนแผนการเรียนเตรียมมนุษย์ครุศาสตร์ ห้องเรียนโครงการ English Program
แล้วค่าเทอมโรงเรียนเท่าไหร่ครับ
ค่าเทอมโรงเรียนของระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น ห้องเรียนหลักสูตรนานาชาติประมาณ 80,000 บาท ห้องเรียน English Program ประมาณ 35,000 บาท ห้องเรียน Intensive English Program ประมาณ 8,750 บาท ห้องเรียน Robot Program ประมาณ 11,000 บาท และห้องเรียนปกติประมาณ 6,000 บาท ค่าเทอมโรงเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย ห้องเรียนแผนการเรียนเตรียมแพทย์ประมาณ 11,000 บาท ห้องเรียนแผนการเรียนเตรียมเภสัชสหเวชประมาณ 11,000 บาท ห้องเรียนแผนการเรียนเตรียมวิศวะประมาณ 10,000 บาท ห้องเรียนแผนการเรียนเตรียมสถาปัตย์ประมาณ 10,000 บาท ห้องเรียนแผนการเรียนเตรียมวิทย์คอมประมาณ 10,000 บาท ห้องเรียนแผนการเรียนเตรียมนิติรัฐศาสตร์ประมาณ 9,500 บาท ห้องเรียนแผนการเรียนเตรียมนิเทศประมาณ 9,500 บาท ห้องเรียนแผนการเรียนเตรียมศิลปกรรมประมาณ 9,500 บาท ห้องเรียนเตรียมบริหารธุรกิจประมาณ 9,500 บาท ห้องเรียนแผนการเรียนเตรียมมนุษย์ครุศาสตร์ประมาณ 9,500 บาท และห้องเรียน English Program ประมาณ 38,000 บาท
ข้อสอบเข้าโรงเรียนนี้ยากไหมครับ
ในด้านข้อสอบสอบเข้าโรงเรียนโพธิสารพิทยากร ถือว่าค่อนข้างยาก โดยเฉพาะห้องทั่วไปชั้นม.1 และม.4 จะสอบข้อเขียน 5 วิชาคือ ภาษาไทย คณิตศาสตร์ วิทยาศาสตร์ สังคมศึกษา และภาษาอังกฤษ แต่การจะสอบเข้าได้ไม่ได้นั้นก็ขึ้นอยู่กับการตั้งใจของน้องๆที่จะเข้าโรงเรียนนี้ด้วย
มีคอร์สติวสอบเข้าแนะนำไหมครับ
น้องๆคนไหนที่สนใจคอร์สสอบเข้าม.1 ม.4 สามารถสอบถามเข้าได้ที่แอปเขียวพิมพ์ @ chulatutor อย่าลืมใส่ @ ด้วยนะครับ